สร้างตัวตนบนออนไลน์นะคะ ได้อะไรบ้าง วันนี้นะคะจะมาบอกข้อดีนะคะ ว่าคนที่มาทำออนไลน์กันในโลกออนไลน์ปัจจุบันมีทั้งอายุน้อยอายุมากเขาต้องมองเห็นอะไรนะคะ คือเขาก็ต้องมองเห็นโอกาสนะคะ คราวนี้ข้อดีของการที่มาทำออนไลน์ก็คือการที่เขาได้แบ่งปันช่วยเหลือคนอื่นค่ะ จากสิ่งที่เขารู้จากสิ่งที่เขามี เขาอยากแบ่งปันออกไปค่ะ เก่งการขายนะคะ ก็สามารถมาสอนทักษะการขายให้คนอื่นได้ทำให้คนอื่นๆเนี่ยที่อยากจะสร้างรายได้ อยากจะขายสินค้า ของเขาบนออนไลน์เนี่ยเขาก็จะได้มีทักษะการขายไปมีรายได้เพิ่มนะคะ อย่างนี้นะคะก็คือเป็นการสร้างตัวตนเป็นประโยชน์กับคนอื่นนะคะ หรือการที่คุณทำบัญชีได้นะคะ ก็สามารถมาสอนแม่ค้าออนไลน์ ซึ่งมีอยู่มากเลยนะคะ ตอนนี้ให้เขาสามารถทำบัญชีได้แบบมีประสิทธิภาพ แบบนี้นะคะก็สามารถช่วยเหลือผู้คนได้ มันเป็นการให้ประโยชน์กับคนอื่นนะคะ แล้วของแถมที่คุณจะได้นะคะ จากการทำออนไลน์ที่หลายๆ คนมองเห็นโอกาสตรงนี้นะคะ นั่นก็คือจะมีรายได้กลับเข้ามาค่ะ เมื่อคุณให้ประโยชน์กับคนอื่นมากพอ เมื่อคุณช่วยเหลือคนอื่นมากพอนะคะ ถ้าคุณนะคะสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้มากนะคะ คุณก็จะได้รับกลับมามากเช่นกัน การมีประโยชน์กับคนอื่นนะคะ เป็นสิ่งดีนะคะ สร้างตัวตนบนออนไลน์ เพื่อช่วยเหลือคนอื่น หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ใน Facebook สามารถกดติดตามช่องทาง YouTube สามารถกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน